สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะพามาเบิง มาเบิงเขาเจ้ายกสะดุ้งนะครับพ่ออยู่เจ้าหนึ่งครับเพิ่งมานะครับ เมื่อนี้ก็ พ่อต้องยกสะดุ้งนะครับแล้วก็ ตกปลานะครับหลายเจ้าเลยครับน้องนี่ครับน้อง นี่ว วัง นี่ววังหางโฮงนี่ครับเนาะ อ่างเก็บน้ำนะครับหลังข้ามสนนนะครับที่เคยมาถ่าย คลิปยกสะดุ้งนะครับเนี่ย พูนครับเพิ่นเพิ่งมาว่าสันว่าแล้ว นี่เพิ่นเพิ่ง กำลังเตรียมสะดุ้งนะครับเราจะไปเบิ่งน้ำเพิ่นว่าได้บ่ช่วงนี้ ช่วงน้ำล้นน้ำลงนะครับเนาะน้ำลง น้ำลงช่วงนี้ก็จะเป็น เบ็ดหลายก็สะดุ้งแล้วเป็นเบ็ดหลายนะครับ เดี๋ยวไปรุ่นเบิ่งกันครับมาที่ใดบ่ อันนี้เป็น ยกสะดุ้งครับถ่ายอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ มีอยู่หลังเดียวเพิ่นเพิ่นว่ามาลองเบิ่งว่าซั่นว่า เดี๋ยวไปลุงรุ่นเบิ่งกันครับ ครับ
เออ
มันมัน
ปลาหยังครับ
กา
ปากกา
ไม่ได้เขากล่อง
อ่าอ่ายกมาอย่าบ่จักหน่อยนะเอ
อ้าปากกาตัวบักใหญ่
อ
ปากกานะครับ
พุ่นน่ะเห็นว่าเออ
ใหญ่เลย นั่นกา
มื้อนี้มาเทีเดียวได้ทั้งสะดุ้งทั้งเบ็ดนะครับเนาะมื้อนี้
ประหลาด
เนี่ยหยังครับ
มีกุ้ง
เนี่ยกุ้ง
มีกุ้งมีขี้กระเดือนมีเนื้อคน
อืม
อยู่ให้ เบิ่งหั่น แล่นลงน้ำด้วย
ตัวสองตัวสอง
ติดดีครับ
จ้าตัวสองจ้า
ตัวสองครับ
ไปซิดหันผมว่าตอนดีได้พออยู่
ปากกาที่นี่เนี่ย
ครับปากกา ไม่อยากเห็นหน้ายายนะ
อืม
ตัวนี้เนาะโอ้ยผมมาซีอยู่ดีว่าสนะ
มันรุนเบิ่งสะดุ้งครับ พอมันมามันลองเบิ่งซั่นล่ะ <laughs> ส่วนมากก็เจ้ามาย่ำมันเลี้ยงนะครับเนาะ นี่ผมมาผิดเวลาจังหน่อย
เลี้ยงพวกคุณแม่เหรอ
อืม
ผมเห็นจอมลายจอมตัวลายครับ
รุ่นเบิ่งบาทแรกครับ แรกเป็นยังไง
คือห้องนี่สะดุ้ง
อืม
เมื่อกี้น่าจะได้นะครับเมื่อกี้นะ
ยังไม่มีอะไรเลย
มัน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  แค่สีหัวใจแบบว่า
ย่ำย่ำมือแรกนี่สิได้ปลาหยังครับยง
ขาวไปเลย
เออ มิด <laughs> มิดไอ้ต่อยครับบ่มี <laughs> เปลี่ยนทางดิ
ว่าท่านนู้นถือดีแต่เก่า
เอาลง แจ้งกันกับยาย
มาแรงมายกนี่
ยายเป็นแจงเลย
ยี่สิบสามสิบเที่ยวนี่บ่พลาดจักเที่ยว
เออ ช่วงนี้กันมันบ่
นั่น
ช่วงช่วงนี้มันบ่
ยกจะได้บุสิบบาทได้ถึงปานนั้น
อืม
รถคันนี้แล้วก็ตัวว่านแฮมันก็ใส่เด็กนี่มัน
ฮะ
มันก็มัน
มันหลายคนครับมันก็เจ้า
หลายบ้านหลายเมือง
เทียนเบ็ดก็เจ้า
หลายบ้านมาซอยกันนี้นี่ละ
เออ วันนี้ไปทายทางสร้างความกับมีเบ็ด
อื้อใจมันเป็นจังไดมันสิได้มัน
ไม่มีหรอก วันนี้ไม่มีเลย
อืม
มันหนีแล้วบ่ล่ะ
บ่มีนะครับ
เพราะ
จะมา
สะ
ว่ากินมากินหรอก
เด้อพี่น้องเด้อจะมาเด้
ดุ้งเพิ่นบ่ได้
อ
เพราะเฮียมันโดดๆซะเหลือเกินผมว่ามันอิ่มเฮียคักๆเลยครับน่ะ อิ่มเฮียแท้เลยนี่นี่เหรอมันบ่
ตัวนี้มันสอดแล้ว
เข้าสอนเลยเนาะ
ตื่นแล้วรู้ได้แค่แล้วเจ็บปากไปแล้ว
นี่สอนนี่
มันเรื่องเบ็ดแล้ว
ผมไม่ได้
อืมว่ามันมันเหลือน้อยๆเรื่องมาใส่ตู้เย็น
อืม
พี่น้องเลย
บ่มีนะครับเนาะ
ไปมองไม่กัน
สะดุ้งบ่มี
เน่าบ่แต่มันใส่หมดแดงตัวนี้ว่า
ไปขึ้นห้านมาลำไม่กัน
<laughs>
สิบครบสิบเที่ยวแล้ว
ยกสิบเทียบ่ได้ปลาครับเปลี่ยนทาง
เปลี่ยนห่านไม่แล้ว
เออ
เออ
ถ่ายกล่องบ่มันมามากินกับจานไหม
ต่อไปใส่ก็มีแต่ว่าอายกล้องเนี่ย <laughs> มากิน
ตื่นคลิปบ่
กินกินตากล้องไหม ปลาบ่กินเบ็ดมันนี่ไหม
บ้านมันดังบ่
ไม่เป็นเบิ่งในตัวใหญ่ๆเนี่ย ให้พี่น้องทั่วประเทศนะ
ทางเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนทางว่าซั่นพอ <laughs> เปลี่ยนทางมันสิได้บ่
บ่ได้กลับบ้านตัวพี่น้องกันบัดนี้ แรงมาไหม
ยามมื้อแลงมาใหม่เด้ จักโมงครับยามมื้อแลงนี่
สี่โมงห้าโมงแล้ว
สี่โมงห้าโมงเด้ โอ้อิหยัง ปลาป่น ตัวใหญ่นึง
มาแล้วมาเนี่ย
ปลา
ไปดูปลาดูตัวปลาหน่อย
แล้วมันมาเข้าสะดุ้งนี่สิสะดุ้งสิขาดเลยนะเนาะ
ขาดแล้วไปดู
อืม
ตัวปลาใหญ่ก็บ่ขาดหรอก
เนี่ย
เอาเสียก็บ่ขาด แขนซ้ำนี่ก็บ่ขาด
อืม
ตัวมันจะขาดเนี่ย
มองนี่น้ำไหลครับน้ำไหลก็บางมองหนึ่งบางหนึ่งแล้ว อืม
ไม่ได้กลุ่มคาน้ำมันมาดอกมันนี่โอ้ย
มาแต่ไสนี่ครับ
นี่ละในบ้านนี่ใกล้ๆนะ
นี่คือว่าบ่คุ้มค่าน้ำมันเด้ <laughs> ที่ส่งสิมาไกลเด้อ
มันกลุ่มเจ้ามันบ่ได้ไหม
<laughs>
มันมาลอยหนึ่งจะบ่ได้ค่าน้ำมันนี่ไหม
กล้องนี้เราจะเป็นจังได
เนี่ยแล้วกล้องกับพ่อให้ท้ายเจ้าของไหม ให้ท้ายเจ้าปลาคนไหม
เออ
บอกทีวีเลยไหม
อาจารย์จะจำได้ปะ
ไม่ใช่เขาก็ว่าโอ้ยายนี่ไปทิศไกลใช่ป่ะทางนั้นเว้ย
นั่นครับอยู่บนกระไดนะครับพระ
เอ้ย
มิดอีดี
อยู่นี่เต้นแดงๆเลยนะเต้น
เออ
เต้นแดงๆเลยแม่เลยนะ อันนี้ไม่เต้นนี่จริงเลย
อันนี้มันแรงนี่ได้แทนมันยังมันแรงนี่
ให้มันคือ มีสอบมันจะตีสี่
เนี่ย
ยกขันบ่พลาดแค่แล้ว
อืม
สิบตัวเศร้าตัวนึงบ่พลาด ว่านก็ได้หลายตัวอยู่
สวยมากก็บ่ถึก
ญาติกับมาตีสี่
มืดมากให้ถึก
บ่ญาติกับมาตีสาม
อืม
มันแจ้งจังน้อยมันเดือดปวด ช่วงพระบิณฑบาตพระลั่นคล้องละข้างไปเถื่อมัน หายไปเลย
นี่มันเริ่มสวยแล้วเริ่มสายๆแล้วก็บ่ถึกแล้ว
การไม่รู้จัก
ครับ
ตัวบ่ถึงเต้นพักเลยนะมันมี ห่วงดงมันได้เตยเงี้ยเนี่ยโดด เนี่ยกูเมื่อ นี่กันนะ บ่เถือดอกพี่น้องมันจะก้อนเหียน
มิดอีหลี
เศร้าเศร้าเศร้า เออ เอาไป เมื่อวะ บ่เถือพี่น้องเอ้ย
เอา
ผู้ใดก็จะมาเด้อ แต่ว่าช่วงนี้มา บ่ถูกแล้วช่วงนี้
เอาบรรยากาศเอาบรรยากาศ
เอาบรรยากาศ บรรยากาศกับบ่มี
ครับ
แอลกอฮอล์กับบ่ได้ดอก กันนี่จะไปโซ่หุ่นกันนี่
เอาละคุณ เดี๋ยวไปเบิ่งปลาโดครับ <laughs> สะดุ้งบ่ได้พาเบิ่งเบ็ดครับมื้อนี้ ปลาโดติดเบ็ดโอ้
ได้ประตูน้อยตัวหนึงครับผม
อ่า
มาเจอเศร้าๆหมดละนี่ประตูน้อยตัวหนึงครับนะ กระทอแขนนี่ทอแขนครับผม
อืม
เอาไปเฮ็ดปลาย่างนะครับ
งามอยู่
ครับ หลายครับประตูหลายน้ำมัน
อยู่นี่บ่
ครับครับผมแม่น
อืม
ครับปลาน้อยหลายครับผม ถือสะดุ้งอยู่ห้างเทีย
นี่
แล้วมันกัดประหลาด
ปลาชะโด
ไม่ค่อยได้หรอกห้างที่มือ รู้สึกก็บ่เกินห้าตัวครับตัวมือ
เอาเงี้ยอย่าง
ใส่เขียดครับผม
เงี้ยเขียด
ครับบางเที่ยก็เขียดจริงแน่
อืม
บางเที่ยก็เขียดกบยางแน่ครับ
ปลอม ปลอมไม่ติดปลาโดปลาคอมันบ่
ครับผมแม่จะมีปลาคอปลาโดครับผม ปลาคอปลาโดที่จะไม่ข้อถ้าพวกกินปลาหน่อย
อืม
เออหลายเลย
มันดุนไม่ครับบางนี่ปลาปลายังกับปลาโดบ้างเนี่ย
สูตร
ปลาสูดบ่ สองตัวเล่นบ่
สามปุ่นอ่ะ
เต้ โอ้ปลาสูดครับสามตัวโดดออก ถ่ายบ่ทัน <laughs> โดดออกเร็วโหด
ทำนี่แหละมันโดดออกไปแล้ว
อืม อาการมันมาเนี่ยมันโดดแล้วเนี่ย
โอ้ จะได้เด้อ รุ่นกิ้วรุ่น หนักหนัก เปลี่ยนตัวหางของเบิ้งของมือ
อันนี้ใส่ตัวไม้มั้ย
ยังยังตัวเก่าอยู่
เต้
ตัวไม่ว่าง
อันนี้จักศอกนี่
แปดศอก
แปดศอก ว่ามันหนักแล้วของอย่าง
มันเส้นหาเนี่ยมันหนักหนักมันที่
เต้ อืม
ลุกแห้งไปได้คลายหักเลยมันหนัก
หนักแล้วน้ำทีพด
หนัก แค่แค่เห็นไหม มันหางมาลงมานะห้ามดูวะ มันหางมาใส่วะ ถ้ามันท่านไปไง ขึ้นไหมพี่น้องขึ้นไหมกันเด้อ
เป็นยังไงเปลี่ยนอันแล้วมันส่งคือวะ
ได้เลยวะ
<laughs>
มาไก่เลยค่ะ
<laughs>
มาไก่เลย
อืม
ตกไก่บักย่างแห้งแล้ว เออ แค่นี้
ยับมองยับมองเลย
ตื่นนี่มันตื่นแห้งเด้อ แค่นี้
อือเอานั่น รอคอยมานาน
เดี๋ยวตัวนึง
อ่า
น้ำมาแล้ว
ตัวนี้ครับตัวนี้ปลาปลายังนี่ครับ
ประสูตรครับ
ปลาสูตร
นี่ละซ้ำนี่
เอาแม่ไหนมันโดดเอาหนึ่งมาเลย
นี่ละซ้ำนี่แล้ว
อ่า ครับ
สามตัว
งวดก้อนนี้สามตัวงวดนี้ได้ตัวเดียว
นี่ แล้วผูกกัน เมื่อไป เออตัวเดียว
เอามันดูไหม ไม่บอลรอบนี้
อยู่ตัวนี้มันยัง
นี่มาตัวเดียวบ่ <laughs>
โอ้ย
ก็บอกมาเป็นหมู่อ่ะ
ปลารถปลาหลาดมันนั่นนะ
เออ
ปลาตองมันนั่นไหม
อืม
โอ้ย มันหนักปลาบ่เมียน
มันจะจอก <laughs> ลองเมืองใหม่ครับ <laughs> ลองอยู่เรื่อยๆนี่แหละ
บ่ได้ก็
<laughs>
เมื่อได้บาดนี่ครับบ่ได้บาดนี่ ไปหรอก ไปนั่นละ ดินจักบาทวะ ตัวเดียวแหละไม่มีแล้วพี่น้อง
มามาซ้ำ
โอ้ย ปลาเบ็ดตัวหนึ่ง
<laughs> ครับ
ปลาสะดุ้งตัวหนึ่ง อ่าหมุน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  อ่าหมุนหมุนหมุน หมุนหมุน อ่ะ ตัวนี้พวกมีกับเศร้าละ เก็บแห้งมาทำไมแล้ว
หมด สุดท้ายเนี่ย
เงียบ
มันมาติดโดดต้องลงก่อนเนาะมันก่อน
ไม่มีหรอกพี่น้องเลย
เออ
เอาพอ เก็บแรงไว้ตอนเย็น
ยังได้อยู่ยังได้ตัวหนึ่งอยู่
เก็บแรงไว้ตอนเย็นพี่น้องเลยไปละ
ไปแล้วครับ
ไม่มีจริงเลย
ได้ตัวหนึ่ง อาเบ็ดก็ได้ตัวหนึ่ง กลับบ้านแล้วครับ มันแรกมายกไม้ไปว่า คลิปนี้ก็ขอลาไปสำเร็จกันนะครับนะ
เก็บแรงไว้ตอนเย็น